สวัสดีครับ พี่น้อง อาจารย์ครับมื้อนี้พาเจ้าซุปเปอร์เล็กนะครับ ออกมาทั้งโซนบ้านหนองสว่างตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงอุดรครับ มาคนเดียวครับผมทีมงานเพิ่นยาก ใส่ไปเทิงต้นดูนี่ครับ นี่ ใส่แล้วมิกี้นี่ครับ เป็นศิลปินเดี่ยวครับกับเจ้าซุปเปอร์เล็ก นกผสมมาเล่ครับผม อาจารย์ทุ่นกับบ่มานำท่านร่องกะ ยากไถหน้าครับเสี้ยนร่องกะยากไถหน้า อาจารย์สมพรก็คือสิยาก ก็เลยบินเดียวครับมื้อนี้ ลองเบิงสิหมานบ่หมานครับ ยังบ่ได้มีนกปลาขันจักโตอยู่ครับ หมาย ก็เคยมาครับก็ไกลอยู่ มันเคยมาก็เลยมาครับ เขาเจ้ายังบ่ได้ไถบ่ได้หว่านเขาอยู่ครับทางนี้ ครับอาจารย์ ใส่อยู่โซนบ้านหนองสว่างย้ายมาเรื่อยๆครับพอจักรถไถหน้าเขาเจ้า เลยย้ายมาเรื่อยๆก็ย้ายมาอยู่เป็นโคกระหว่างบ้าน ป้าเป่าน้อย กับหนองสว่าง กับบ้านนี่ยัง <laughs> จำบ่ได้แล้วครับพูนไปดีพุ่น ก็เลยมาใส่ไปโคกนี่ครับ นี่ทั้งต้นทมนี่ ทั้งต้นทมนี่ใส่ไว้มีนกเสียงน้อยเข้าครับนี่ ชั่วโมงกูกลัวครับบ่ยอมเหยียบครับ บ้านนี้ผมก็เลยย้ายครับบ้านนี้ ย้ายไปไว้กกกิกพุ่น กกกิกน้อยฟ้ากันปีพุ่นครับ ก็ นกโตมันเข้าเสียงน้อยกลับมาอีกครับ กลับมาบ้านนี้ได้ยินเสียงเรียก อยู่ค่ำสองค่ำนอกนั้นมีแต่เสียงเจ้าซุปเปอร์เล็กสางตัวเดียวเลยครับทวนทวนอยู่ หรือมันจังใด เราก็หลังจากนั้นก็ยังเสียงนก เสียงกลางครับ เสียงกลางคู่อ่างสองสามค่ำครับ อ่างสองสามค่ำมาแล้วมันคุยกันแล้วก็เงียบครับ จังแม่นตัวใด เขาบ่เขาเดี๋ยวไปเบิ่งเขานะครับอาจารย์ เจ้าซุปเปอร์เล็ก คู่โดนแล้วก็นำอยู่ตัวเดียวอยู่นี่ย่ำอย่างเดียวแล้วก็บ่มีเสียงนกปลาตอบครับผม ไปเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ เอาศิลปินเดียวมื้อนี้สิหมานบ่ แล้วตัดภาพไปพุ่นแล้วครับ ใกล้ต้นพุ่นละ เรียบร้อยครับอาจารย์แต่ว่าบ่รู้ว่านกหยังเด้อครับนั่นผมใส่ไว้งา เสียกนี่ครับนี่ ต้นเสียกนี่อ้วนต้นจิกน้อย นี่ พะเนียดลั่นแล้วครับว่างันเห็นเต้นอยู่ บ่รู้ว่านกหยังเท่าละครับ เอาบ้านนี้คือบ่ตีงบ้าน เห็นแต่หัวคอหม้ออยู่นี่ครับอาจารย์ นี่หัวคอหม้ออยู่นี่ หมานแล้วบานนี้จักสิหมานนกหยังเด้อบานนี้ เฮ้า ตัวเสียงน้อยหรือตัวคู่อ่างเนาะบานนี้ มันแม่นนกเขาบ่นั่นนั่นนั่นครับ มาอีกแล้วครับ เจ้าซุปเปอร์เล็กเนี่ย เห็นเพิ่นเงียบก็เลยมาครับขนแตกสะเลยอาจารย์ นกอีหยังล่ะ เฮ้ย แม่นนกเขาบ่ล่ะครับ คือดินแห้งแท้ เดี๋ยวผมมาลงมาให้เบิ่งครับว้ายนกอะไรเนาะบ้านนี้ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว กับเจ้าซุปเปอร์เล็กครับ นกเขาอยู่ครับ บ้านนี้บ่รู้ว่าสิเป็น โตเสียงน้อยที่มันเข้าที่แรกบ่เท่าละครับ หรือที่เป็นนั่น โตมาใหม่เสียงกลางคู่อ่างเท่านั้นล่ะ หมานหมานหมานครับ มาผู้เดียวกับหมานอยู่ บ่บานนี้ เฮ้ยสัวที่เขา แลนอ้อมทีบอ้อมแดนครับจึงมาพ่อโคกนี่ครับ เอา ไปหารถก่อนครับอาจารย์ ก็สิเมื่อเลยแหละครับ เอา มาหอดรถแล้วครับโอ้อย่าดิ้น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  เดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับอาจารย์ พี่น้องที่แม่นติดโดนนี่ขนโลนเบิดเลยครับ ที่แม่นติดแต่ตอนง้อมาที่แรกนี่เป็นตัวเสียงหน่อยก็ยังไดบุหรือตัวอ่างตัวไม้นี่บ่ ขนหลังโลนเบิดเลย เอาเดี๋ยวผมปลดก่อนครับ ปลดออกมาแล้วครับอาจารย์ ขนโลนเบิดเอารถ ดินคักหลายครับ ฮะ หมานหมานแล้วครับ บินเดียวมือนี้หมานอยู่ครับพี่น้องอาจารย์ ขนโลนเต็มพเนียดรถ เอาครับ อาจารย์ ก็คือที่กลับเลยแหละครับบ้านนี้ทางมันไกลครับ ถ้าแม่นใจก็ได้อีกอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็ที่เมื่อครับบ้านนี้ ได้แต้มหนึ่งนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับ กับเจ้าซุปเปอร์เล็กครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจครับอาจารย์ พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ ผมกับเจ้าซุปเปอร์เล็ก ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขนสะเลยบ่ สัวที่ได้บักโดนหนึ่ง